สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อ้าวมื้อนี้ผมสิเว้าภาษาอีสานเด้อครับเด้อ ผมเป็นคนอีสานอยู่แล้ว แต่ก็บ่ได้ค่อยเว้าภาษาอีสานนะครับ เพราะว่า มาอยู่ไทยดน อ่าตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟนะครับ ท่าเรือจุกเสม็ดครับ หรือสถานีรถไฟจุกเสม็ดนะครับ ตอนนี้เปิดบริการแล้วครับ นะครับเปิดบริการแล้ว สถานีรถไฟแห่งนี้นะครับ รับผู้โดยสารจากกรุงเทพมหานคร มาลง ปลายทางสุดทางอยู่นี่ครับ สำหรับ ผู้ที่สิมาท่องเที่ยวนะครับ หรือมาพักผ่อนนะครับนะหรือมาธุระอิหยังก็ตามนะครับ อ่าที่เดินทางจากสัตจากสัตหีบไปกรุงเทพนะครับ หรือจากกรุงเทพมาสัตหีบ นะครับก็ได้ครับ มาถึงนี่ ท่านสิสามารถนะครับไปเที่ยว หาดนางรำครับซึ่งอยู่ใกล้ๆนี่ครับหาดนางรำนะครับ เรือจักรีนฤเบศรนะครับ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ สิมีรถรับส่งนะรถสองแถวรับส่งนะครับ จากสถานีรถไฟไปนะครับ เช้านี่ครับอากาศ สบายๆปั่นจักรยานมากครับ กำลังเหงื่อออก นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ครับตรงนี้ก็เป็นป้าย สถานีรถไฟจุกเสม็ดนะครับ ปลายทางอยู่อำเภอสัตหีบนะครับอยู่ ท่าเรือจุกเสม็ดครับ เราขึ้นมาถึงนี่ครับ บันไดขึ้นมาเลย ก็จะเห็น จุดจำหน่ายตั๋ว นะครับ จำหน่ายตั๋ว แล้วก็จะมี เคาน์เตอร์บริการ นะครับ นี่ครับ วันนี้ขบวนรถ ที่นั่งเต็มงดจำหน่ายตั๋วอย่าง กำหนดเวลาเดินทางนะครับ สถานีจุกเสม็ดนะครับ มีอยู่ สองขบวนครับ จากหัวลำโพงถึงท่าเรือจุกเสม็ด ออกจากกรุงเทพเวลา ศูนย์หกห้าห้า ถึงจุกเสม็ดเวลา สิบเอ็ดห้าสิบ ออกจากจุกเสม็ดเวลา สิบสามศูนย์ห้า ถึงกรุงเทพ สิบแปดหนึ่งห้า เส้นทางที่ผ่านพร้อมราคา สถานีภูตหลวงสามบาทไปพัทยาเก้าบาทบางละมุงสิบเอ็ดบาทไล่เรื่อยๆครับไปถึง พญาไทกรุงเทพสี่สิบบาท ค่าโดยสารสี่สิบบาทพี่น้อง นะครับตารางเดินรถ นี่ครับเวลาเดินรถ มีสี่เที่ยวนะครับ เที่ยวเช้ากับเที่ยวบ่าย เที่ยวเช้าศูนย์หกสี่ห้าจากกรุงเทพ นะครับ เที่ยวบ่าย สิบสามศูนย์ห้า นะครับออกจากจุกเสม็ดไปกรุงเทพนะครับ ออกจากจุกเสม็ดมีเที่ยวบ่ายนะครับออกจากกรุงเทพมีเที่ยวเช้า ตามนี้ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่ง ที่นั่งของผู้โดยสาร เป็นสถานีเปิดใหม่นะครับ เพิ่งเปิดไปเมื่อเดือนที่แล้วเองนะครับ แล้วก็มี สิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภค ห้องน้ำห้องท่า ที่นั่งคอย นะครับ มาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ พักผ่อนหย่อนใจ จากภารกิจ แล้วให้แล้วหน้ามาเที่ยวทะเลนะครับนั่งรถไฟมาลงกรุงเทพ จากอีสานบ้านเฮา นะแล้วก็มา ต่ออยู่นี่ นะครับ ต้องขึ้นจากกรุงเทพอย่างเดียวเลยครับเด้อ ทางอื่น ขึ้นบ่ได้ครับ เส้นทางมีแค่นี้ มาในนี้นะครับก็ สามารถ ไปเที่ยวชมเรือจักรีนฤเบศรนะครับ เรือบรรทุกเครื่องบินของไทยเฮา นะครับ เป็นท่าเรือนะครับเป็นอู่ต่อเรืออยู่หม่องนี้ครับ ยังเงียบอยู่ครับเพราะว่า รถไฟมาถึงประมาณสิบโมงพุ่นนะครับ บรรยากาศเศร้าๆครับอากาศเย็นๆสดชื่น สามารถไปเที่ยวหาดนางรำได้ครับ ไป เบิ่งเต่าศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนะครับอยู่ใกล้ๆนี่นะครับ แถวนี้ก็จะมีหาดนางรำหาดนางรองหาดน้ำใส นะครับ แหล่งอาหารทะเลแสมสาร มองขายอาหารทะเลอยู่แสมสาร พาย่างเบิ่งจะข้าวสิไปต่อบัดนี้ สถานีจุกเสม็ดท่าเรือจุกเสม็ดอำเภอสัตหีบจังหวัด ชลบุรี เส้นทางนี่ก็สิผ่านหลายหม่องครับ ท่องเที่ยว ผ่านสถานีวัดยาน สังวราราม สวนนงนุชจังซี่ครับไปได้ครับ พัทยาจังซี่ครับผ่านหมดครับเส้นทางท่องเที่ยว ค่ารถสี่สิบบาท ค่าโดยสารสี่สิบบาทแต่ก็นั่งดนได้เลยครับเพราะว่า เป็นรถสโลไลท์เนาะนักท่องเที่ยวเนาะ อ่า แต่ลงในหม่องเดียวนะครับเพราะรถมีขบวนเดียว ในช่วงเช้า ช่วงบ่ายอีกขบวนหนึ่ง นะครับ อากาศเย็นๆสบายๆตอนเช้า ออกกำลังกายกัน ตรงนี้ก็จะเป็นที่ท่าจอดเรือครับ มองเห็นเรือเรือหลวงอ่างทอง เห็นไกลๆอยู่นะครับ เส้นทางก็สะดวกสบาย นะครับ มองจอดรถ ก็สะดวกสบายกว้างขวาง เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งผมก็เป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ นะครับว่างๆจากการพักผ่อนเนาะ เที่ยวกันนะครับหม่องนี้นะครับมาหม่องนึงนี่ไปหลายหม่องเลย นะครับ วันนี้ให้มาเบิ่งพามาเบิ่ง บรรยากาศเช้าๆ มาปั่นจักรยานเลาะผ่านมาก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งสันดอก ฝากเบิ่งให้แหน่เด้อครับเด้อ YouTube บางเทื่อก็ไปเฮ็ดเป็นช็อต ไปรีมิกเขาดอกบ่ได้ไปถ่ายเขาดอก รีมิกอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอาช็อตสั้นๆ จากของวงสาวน้อยแน่จาก ของเสี่ยนนท์แน่ของพ่อการชัยแน่ ของ เอ่อ พ่อยุทธแน่ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแน่นะครับ ก็ไปรีมิกจากเขาดอกนะครับขออนุญาตในเด้อนะครับอย่าว่ากัน นะครับ เป็นการโปรโมทน้องในโตครับผมก็บ่ได้หยังหรอกครับ YouTube ก็บ่ได้สร้างรายได้ผมสามารถปิด มันปิดรายได้ผมอยู่ตอนนี้ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้เวลาพาควรครับ ขออนุญาต จบแค่นี้เลยครับเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมมาเบิง มาคอมเมนต์นะครับ สงสัยหยังอยากถามก็คอมเมนต์มาได้เลยครับสถานที่ท่องเที่ยวสิไปไสต่อมีรถรับส่งบ่แพงบ่นะครับ หยังจังซี่นะครับก็คอมเมนต์มาได้ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ